อัปเดตความรู้สึกของคนที่เดินจากไปนะคะ ว่าตอนนี้เขารู้สึกอะไรนะคะ ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ เรามาดูพลังงานของคลิปนี้ก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นพลังงานของใครกันบ้างนะคะ มาดูสิคะว่าพลังงานในคลิปนี้เป็นพลังงานของใคร อาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขานะคะ บุคลิกลักษณะเป็นอย่างไร เรามาดูกันว่าใช่คลิปคุณไหม โอ้ บอกเลยนะ คนที่มาเจอคลิปนี้นะทุกคน ถึงเขาจะเดินจากไปยังไงก็แล้วแต่นะ ต้องกลับมาแน่นอน เพราะคุณคือคู่รัก คุณคือคู่แท้นะคะ คุณคือเนื้อคู่กันนั่นเอง ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สองถ้วย และพลังงานของคนในคลิปนี้นะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาที่เป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็เป็นได้นะคะ แล้วบุคลิกลักษณะนะคะของคนที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้ พลังงานคลิปนี้ก็คือเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่สุภาพมากๆ และเป็นคนที่แสนจะโรแมนติกนะคะ เป็นคนที่ใจบุญสุนทานด้วยนะคะ คิดดีทำดี เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาอบอ้อมอารีนั่นเอง แล้วก็เป็นคนที่ใจเย็นมากๆนะคะ ใครที่อยู่ใกล้จะรู้สึกเบิกบานแล้วก็มีความสุขนะคะ เขาเป็นคนที่มีวาจาที่ไพเราะอ่อนหวานนะคะ มีความเขาเรียกว่าเย็นใจอยู่ด้วยคุยด้วยแล้วชุ่มใจเย็นใจนั่นเองนะคะ บุคลิกลักษณะของคนนี้ถ้าเขาเป็นชายเขาจะเป็นคนที่มีใจเมตตานั่นเองนะคะ เป็นคนที่ใจดีแล้วก็อ่อนโยนแล้วก็สุภาพนะคะ เป็นหญิงหรือเป็นชายนะคะ เอฟ ซี พี่เมย์ก็ไปสลับกันดูนะคะ อาจจะเป็นหญิงหรือเป็นชายก็ได้ พลังงานของคนคลิปนี้คือพลังงานของคนที่ใจดี คนที่มีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ตรงกับคุณหรือเปล่าหรือตรงกับใครคนนั้นของคุณหรือเปล่า เรามาดูพลังงานของเขานะคะ ว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่แล้วเขามีความรู้สึกอย่างไร พลังงานของเขาตอนนี้เขาพบเจออยู่กับเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ หลังจากที่เดินจากคุณไปแล้วเขาชีวิตเขาเป็นยังไง เรามาดูพลังงานเขานิดนึงค่ะ จากคุณไปแล้วนะคะ พลังงานของเขาตอนนี้นะคะ เขาพบเจอกับเรื่องอะไรบ้างในชีวิตของเขาเรามาดูกันค่ะ ตอนนี้เป็นยังไง ทำอะไรอยู่ มีความรู้สึกแบบไหน เรามาเช็คพลังงานของเขากันก่อนเลยนะคะ โอ้ ทุกคนเดี๋ยวนะ ไพ่ออกมาเยอะเกิน สับไพ่ใหม่ มาดูพร้อมๆกันค่ะ พลังงานของเขาตอนนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง พลังงานของเขาตอนนี้ยัง ยังรู้สึกถึงเรื่องราวที่คุณทั้งคู่อะมีการทะเลาะกันหรือเปล่าคะ เพราะว่าพลังงานของไพ่มันเป็นเรื่องราวของคำพูดที่ทำให้บาดเจ็บเสียใจแล้วยังนึกถึงคำพูดเหล่านั้นอยู่เลย ยังไม่ได้ปลดล็อกหรือยังไม่ได้เคลียร์พลังงานเก่าๆออกไปนะคะ ในความรู้สึกของเขา การที่คุณทะเลาะเบาะแว้งกันหรือมันมีบางคำไม่รู้คุณรู้ตัวหรือเปล่านะคะ ว่าคำพูดบางคำพูดที่ทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจ มันยังติดอยู่ในความรู้สึก มันยังติดอยู่ในใจ ไม่สามารถที่จะเคลียร์ออกไปได้ มันจี้ใจดำ มันทำให้เขาบาดเจ็บนะคะ นี่คือคำพูดบางคำพูดที่ทำให้เขาเสียใจเหลือเกิน แล้วตอนนี้พลังงานเหล่านั้นมันยังอยู่กับความเสียใจอยู่เลยนะคะ มันยังรู้สึกถึงความเจ็บปวด มันยังรู้สึกถึงความใหม่ มันยังรู้สึกว่าปล่อยวางไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านั้น มันยังติดอยู่ในความรู้สึกที่ทำให้เขาเสียใจนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า เอฟ ซี พี่เมย์นะคะ ได้พูดอะไรออกไปนะคะ แล้วทำให้เขาเสียใจเนี่ย เราจะต้องมีการเขาเรียกว่า เอ่อ เคลียร์ใจกันนะคะ ยกโทษให้กัน ให้อภัยกันนั่นเองนะคะ ถึงจะลบความรู้สึกเจ็บปวดในใจเหล่านั้นออกไปจากเขาได้ ตอนนี้เขายังเจ็บปวดเสียใจอยู่ มาดูพลังงานเขาอีก พบเจอกับเรื่องราวอะไรอีกนะคะ คนคนนี้พยายามที่จะก้าวเดินต่อไป ไพ่อัศวินถือดาบ เขาพยายามอย่างเหลือเกินที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ พยายามอย่างเหลือเกินที่จะออกมาจากจุดนั้น ออกจากจากจากความเจ็บปวดที่มีนะคะ และคนคนนี้อยากจะทำสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้น อยากจะตัดสินใจได้สักที อยากจะ move on กับความรู้สึกที่เศร้าโศกเสียใจ พยายามอย่างมากในตอนนี้อัศวินถือดาบนะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะแก้ไขให้มันเปลี่ยนจากจุดเดิม เขาเรียกว่าพัฒนาจากที่ที่เดิมที่เป็นอยู่ จากความเศร้าโศกเสียใจ จากความทุกข์โศกเสียใจ อยากจะออกจากจุดนั้นนะคะ คนคนนี้พยายามอย่างมาก และเขามีความพยายามอย่างสูงนะคะ ที่จะออกมาจากเหตุการณ์เหล่านั้นนะคะ อย่างแรงกล้าเลย ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ธาตุลมนะคะ เขาหรือคุณอาจจะมีบุคลิกลักษณะของคนที่เป็นธาตุลม ธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมด้วยก็เป็นได้นะคะ ตอนนี้นะคะ ต้องการที่จะ เขาเรียกว่า move on จากความเจ็บปวด move on จากการเสียใจ จะทำยังไงได้ที่จะ ออกมาจากจุดนั้นแล้วก็เคลียร์ใจให้ได้ นั่นคือความรู้สึกของเขานะตอนนี้เรามาดูอีกว่าพบเจอกับเรื่องราวอะไรอยู่นะคะ อยากจะเริ่มต้นใหม่ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สามถ้วย อยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะไปในที่ที่ทำให้สบายอกสบายใจอยู่ อยากอยู่ในงานที่มีความรื่นเริงนะคะการที่ได้พบปะผู้คนแล้วทำให้เขาสบายใจ หรือการที่อยากจะไปกิน อยากจะไปเที่ยวนะคะ อยากจะใช้เวลาอยู่กับการท่องเที่ยว หรือการกินการเที่ยวที่ทำให้มีความสุขอยู่กับกลุ่มคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอะเริ่มต้นใหม่ได้ เขาพบเจอกับสิ่งใหม่ๆได้ คืออยากจะปลดปล่อยตัวเอง แล้วอยากให้ตัวเองรู้สึกว่าฉันได้เกิดใหม่แล้ว ฉันตัดขาดเรื่องราวเก่าๆได้แล้วนี่คือชีวิตใหม่ของฉัน นั่นคือสิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขาคาดหวัง พลังงานที่เขาหมายปองว่าอยากจะได้ อยากจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการเฉลิมฉลอง สิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความสุข และการเริ่มต้นใหม่ นั่นคือพลังงานของเขาตอนนี้นะคะ มาดูอีกสิคะว่าพลังงานเขาตอนนี้เจอกับเรื่องอะไรอยู่ คนคนนี้นะคะ ถ้าเขานะคะมีสื่อโซเชียลกับคุณนะคะ เขาจะคอยจับจ้องดูคุณอยู่นะคะ คอยสืบข่าวนะคะ เขาเรียกว่าคอย คอยสืบข่าวดูความเคลื่อนไหวของคุณว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เดินจากกันไปนะคะ คุณรู้สึกอย่างไร คุณเป็นอย่างไรอยู่นะคะ ส่วนของเขามันยังชัดเจนในความรู้สึกนะคะ ที่เขามีก็คือกษัตริย์ถือดาบ กษัตริย์ถือดาบมันมีความชัดเจนในใจ มันมีความปักใจ มันมีความฝังใจกับความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะ ณ ตอนนี้มันยังมีความรู้สึกนั้นอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ เขาพบเจอกับเรื่องราวเหล่านี้ พลังงานของเขายังเกาะติดอยู่กับความรู้สึกแบบเดิมๆนะคะ อยากจะพบเจอเรื่องราวใหม่ๆ อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วณตอนนี้เรามาดูสิคะว่าลึกๆในส่วนลึกในจิตใจของเขา ความต้องการของเขานะคะ เราจะถามว่าเมื่อเดินจากไปแล้วเนี่ย เขาคิดจะหวนกลับมาไหม เขาคิดจะกลับมาพูดคุยกับคุณหรือเปล่า เรามาดูกับไพ่ใบนี้จะหวนกลับมาไหม เขายังติดอยู่กับความรู้สึกนะคะ เขายังรักคุณแล้วก็หวงแหนคุณอยู่ ถามว่าจะกลับมาไหมณตอนนี้นะคะ ต้องเยียวยาจิตใจตัวเองก่อน ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สี่เหรียญ มันจะหยุดนิ่ง มันจะสงบนิ่ง แต่ว่าในความรู้สึกในใจ คุณยังอยู่ในใจเขาตลอดเวลายังไม่ไปไหน ความรู้สึกเหล่านั้นมันยังติดอยู่กับเขา ความรู้สึกที่รักแล้วก็ หวงแหนทนุถนอมนะคะ ยังมีความรู้สึกที่รักแล้วก็หวงแหนยังไม่อยากจะปล่อยคุณไป จริงๆแล้วคนคนนี้นะคะ ยังเกาะเก็บเกี่ยวความรู้สึก เขาเรียกว่ากอดความรู้สึกนั้นไว้อย่างแน่น กอดความรักความรู้สึกไว้อย่างแน่นหนา มีความหนักแน่นและมั่นคงในความรัก ถึงแม้ว่าจะเดินจากไปแต่ความรักยังคงอยู่ ถึงแม้ว่าจะห่างกันไปแต่ว่าความรักนั้นยังชัดเจนในใจ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สี่เหรียญ เป็นไพ่ที่อยากได้ไว้ในครอบครอง ไม่อยากจะปล่อยไปนะคะ ถึงแม้จะเดินห่างกันไป เดินจากกันไป แต่ความรู้สึกความเป็นเจ้าของหรือความเป็นความรักนั้น เขายังคิดว่าคุณคือคนที่เขารักอยู่ เขายังคิดว่าความรักเนี้ยยังอยู่ในใจของเขา ถึงจะห่างกันไปจากกันไป แต่รักในใจมันยังคงอยู่นะคะ เรามาดูต่ออีกนะคะ ว่าความรู้สึกลึกๆในใจของเขา ความรัก ความรักของเขายังคงอยู่ในใจนะคะ มันยังมีความรักอยู่ตรงนั้น ความรักไม่ได้จากไปไหน เรามาดูกันต่อไปนะคะว่าแล้วเขาจะกลับเข้ามาในเส้นทางนี้ไหมนะคะ มาดูกันนะคะ ถามไพ่แต่ว่าไพ่ใบแรกเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นไพ่เนื้อคู่นะคะ การที่ห่างกันไปยังไงก็ต้องกลับมาอยู่ดี ทีนี้เรามาถามไพ่ว่าเขาจะกลับมาในรูปแบบไหน จะกลับมาอย่างไร จะเข้ามาทำอะไรนะคะ มาดูสิคะว่ากลับมาไหม ถามไพ่อีกครั้งให้ชัดเจน กลับมาไหมคะ ไพ่ขึ้นมาแปดเหรียญไม่กลับมาได้อย่างไร มันมีความรักมากมายนะคะ ไพ่ถึงความรักระดับแปดเหรียญเนี่ยเป็นความรักที่ เขาเรียกว่ารอเวลาอีกไม่นานก็ถึงจุดหมายปลายทางก็คือสิบเหรียญ ใกล้สิบเหรียญไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่แปดเหรียญ มันมีทั้งความรัก มันมีทั้งความมั่นใจ มันมีทั้งความเชื่อใจ และมันมีความหนักแน่นอยู่ตรงนี้ อย่างที่พี่เมย์บอกแล้วค่ะว่าไพ่สี่เหรียญนี่คือไพ่แห่งความรัก ไพ่แห่งความยึดติด ไพ่แห่งความอยากเป็นเจ้าของ หรือไพ่แห่งการครอบครอง อยากเก็บไว้คนเดียว แล้วไพ่แปดเหรียญขึ้นมายืนยันถามว่าเขากลับมาไหม กลับมาแน่นอนในความสัมพันธ์นี้ เพราะมันมีความรักมากมายที่มอบให้คุณ แล้วไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เนื้อคู่ ไม่กลับมาได้อย่างไร แต่ณตอนนี้คนคนนี้กำลังทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวเขาอยู่นะคะ คนคนนี้กำลังสร้างรากฐานความมั่นคงให้กับตัวเอง และเรามาดูต่อนะคะว่าเขากลับมาแล้วเขาจะทำอย่างไร โอ้ กลับมาแล้วจะทำยังไง ทุกคนดูนะคะ ไพ่ใบนี้ ถ้าใครมาเจอคลิปนี้นะ อยากให้เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นกับคุณโดยเร็ว นี่คือไพ่ของคู่รักแล้วก็การแต่งงาน ไพ่ใบแรกคือไพ่คู่แท้ และไพ่ใบนี้เราถามว่าเขาจะทำอย่างไร เขาจะ action อย่างไรนะคะ กลับมาแล้วจะทำยังไง นอกจากที่จะเป็นคนตั้งอกตั้งใจทำงาน แล้วก็ประสบความสำเร็จเก็บเงินเก็บทองแล้ว หลังจากนั้นเขาจะแต่งงานกับคุณนะคะ จัดพิธีสมรส เขาเรียกว่าจัดพิธีแต่งงานสำหรับคู่รักนั่นเองนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่คู่รักนะคะ เขาคนนั้นตั้งเป้าหมายไว้ในใจเลยนะคะ ถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่ การแต่งงานสำหรับคุณและเขาเกิดขึ้นแน่นอน เขาจะกลับมาจัดงานแต่งงานนะคะ เพราะว่าเขามองว่าคุณนั่นแหละ แล้วคุณเพียงคนเดียวคือคนที่เป็นคู่เขา คนที่จะอยู่กับเขา คนที่เป็นคู่แท้ คนที่เป็นคู่รัก และหัวใจรักของเขาที่มีให้คุณคือมันยังอยู่ตรงนั้น ความรักที่มีให้นะคะ มันยังอยู่กับเขา มันยังไม่ไปไหน ถึงเขาจะเดินจากไปนะคะ อาจจะมีหลายๆเหตุผลที่ทำให้คนสองคนจะต้องจากกันนะคะ แต่ว่าการจากกันนั้นมันทำให้เขาแน่ชัดในใจว่ารักครั้งนี้นะคะ ยังไงมันเป็น มันก็เป็นรักของเขา ยังไงเขาก็จะไม่ปล่อยนะคะ ให้โอกาสเนี้ยผ่านไปโดยที่ไม่กลับมาทำอะไรเลยให้มันถูกต้องนะคะ คนคนนี้บอกเลยว่าสิ่งที่คุณรอคอย คุณ คุณจะไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่เสียเวลาที่คอยเขานะคะ คนคนนี้กลับมา เขาจะต้องกลับมาเพื่อมาเป็นคนคนนั้นของคุณที่จะอยู่กับคุณนะคะ แล้วก็เขาจะแต่งงานกับคุณแน่นอน นี่คือสิ่งที่เขาจะทำนะคะ ที่เขากลับมา เขาจะทำอะไร เขากลับมา เขาจะแต่งงานกับคุณแน่นอนเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะเขาคิดว่าเขาจะแต่งงานกับคุณ เรามาดูนะคะ อ๋อ พี่เมย์ เราต้องดูไพ่สำรับนี้ค่ะ ไพ่ Romance Angel จะบอกว่าอย่างไรนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ไพ่นะคะ จะบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ คนที่เดินจากกันไป คนคนนี้นะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Make the Effort นะคะ ยังไงก็แล้วแต่มันจะมีการฝ่าฟันทำให้สิ่งที่คาดหวังในใจเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ พลังของความรักที่มีให้กันมากมาย พลังนั้นมันจะส่งผลทำให้เขาทำอะไรสักอย่างให้มันเกิดขึ้นเป็นความจริงให้ได้ ไม่ว่ามันจะมีปัญหาหรืออุปสรรคมากมายแค่ไหนนะ ตอนนี้คุณทั้งคู่จะก้าวผ่านมันไป และพลังงานของคุณทั้งคู่ ถ้าคุณทั้งคู่ไม่ยอมแพ้ คุณทั้งคู่ยังมีความรักให้กันอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วมันจะเป็นจริง คุณทั้งคู่จะมีแรงแล้วก็พลังที่จะฝ่าฟันที่จะขับเคลื่อนพลังงานนะคะของคุณทั้งคู่ ถ้าคุณทั้งคู่ยังมั่นใจในความรักแล้วก็มีความรักให้กันเช่นนี้นะคะ มันจะเป็นพลังที่ขับเคลื่อนทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นไปได้อย่างแน่นอน แต่ว่าจะต้องมีพลังที่ไม่ยอมแพ้ทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งว่าฝ่ายของเขาคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ยอมแพ้แน่นอน เขาจะทำทุกอย่างเพื่อกลับมาในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ทำให้เรื่องราวของคุณทั้งคู่เป็นจริงโดยการแต่งงาน ทีนี้นะคะไพ่ใบนี้พี่เมย์มั่นใจว่าจะต้องเป็นฝั่งคุณแน่ๆเลยนะคะ Make the effort หมายความว่าทำให้มันเกิดขึ้นจริง คุณคุณจะต้องเป็นคนที่ support ถ้าคุณอยากได้ความสัมพันธ์นี้มันขึ้นอยู่กับคุณ เพราะว่าฝั่งของเขาว่าเขาไม่ เขาเรียกว่าเขาไม่ยอมแพ้แน่นอน เขาไม่จากไปไหนแน่นอน เขาจะต้องกลับมา แต่ฝั่งของคุณรอเขาได้ไหมนะคะ ฝั่งของคุณมีพลังใจหรือว่าแรงใจที่จะต่อสู้ฝ่าฟันหรือรอคอยเขาได้หรือเปล่า นั่นขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี พี่เมย์แล้วนะคะ กับไพ่ใบนี้ Make the effort ทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆ คุณสามารถทำมันได้นะคะ มาดูอีกว่าไพ่ Romance Angel บอกว่าอย่างไร เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณเห็น หรืออย่างที่คุณคิด มันมีบางเรื่องบางราว มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด อย่างที่คุณเข้าใจนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Deception Deception คือมีการเขาเรียกว่า เรื่องที่เห็นไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเห็น เรื่องที่คุณคิดไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด หรือการกระทำของเขาที่ทำออกมาแล้วทำให้คุณคิดแบบนั้นแบบนี้แบบโน้น มันไม่ได้เป็นจริงแบบนั้น มันมีเรื่องราวบางเรื่องราวที่ไม่ใช่เรื่องจริงอย่างที่คุณรู้ เรื่องจริงอย่างที่คุณเห็น เพราะฉะนั้น เอฟ ซี พี่เมย์ต้องใช้ใจนะคะ ในการดูในการตัดสินใช้ใจของตัวเองและความรู้สึกของตัวเองเป็นไกด์นำทาง เพราะว่าสิ่งที่คุณเห็น หรือสิ่งที่คุณรับรู้อาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นหรืออย่างที่คุณรู้ อาจจะมีบางเรื่องบางราวที่มันไม่ใช่ความจริงอย่างที่คุณคิด คุณต้องใช้ใจความรู้สึกนะคะ ในการที่จะตัดสินว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นนะ เอฟ ซี พี่เมย์ต้องใช้สตินิดนึงนะคะ เพราะว่าบางครั้งบางคราวบางเรื่องบางราวมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นเสมอไปนะคะ มาดูอีกใบหนึ่งว่าไพ่ Romance Angel จะบอกว่าอย่างไรนะคะ บอกว่า Healing Family Issue นะคะ มันอาจจะมีเรื่องราวของครอบครัวคนในครอบครัวคนที่เกี่ยวข้องแวดล้อมอาจจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะต้องมีการแยกทางห่างกันไปจากกันไป หลายๆปัจจัยหลายๆเหตุนะคะ จะต้องเคลียร์เรื่องราวเหล่านี้ให้ความเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ให้เป็นไปในทางที่เขาเรียกว่า วินวินด้วยกันทั้งทั้งหลายๆฝ่ายก็คือเป็นสิ่งที่ เอ่อ เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ไม่ให้มีผลเสียกับทุกๆฝ่ายอะค่ะนะคะ เรื่องราวเหล่านี้คืออาจจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเขา ครอบครัวของคุณนะคะ การที่เราจะทำความเข้าใจกับบุคคลเหล่านั้นก่อน ให้เกิดความเข้าใจนะคะ ในครอบครัวก่อน ในคนใกล้ชิดก่อนนะคะ แล้วพลังงานเหล่านั้นน่ะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ราบรื่น เพราะฉะนั้นน่ะจะต้องแก้ไขในเรื่องพลังงานของ Family Issue ก็คือมันจะมีเรื่องมีราวที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนหลายๆคน ไม่ใช่เฉพาะคุณสองคน เพราะฉะนั้นนะคะ จะต้องแก้ไขปัญหาพลังงานเหล่านี้ให้มันราบรื่นซะก่อน เพราะฉะนั้นถ้าพลังงานเหล่านี้มีความราบรื่นแล้วก็แก้ไขผ่านพ้นไปได้ พลังงานของชีวิตคู่ของคุณการที่คุณจะกลับเข้ามานะคะ ในความสัมพันธ์แล้วคู่ของคุณจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ จะต้องผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปให้ได้ซะก่อนนั่นเองนะคะ เรามาดูอีกใบหนึ่งสิคะว่าไพ่ Romance Angel จะบอกว่าอะไรนะคะ Give your relationship a chance มันแน่นอนเลยไพ่ให้คำแนะนำบอกว่าให้โอกาสเขาเถอะ ให้โอกาสคนคนนี้แล้วคุณจะรู้ว่าถ้าคุณให้โอกาสเขาแล้ว มันคือสิ่งที่คุณควรทำและมันสิ่งที่คุณควรจะตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่คุณจะต้องให้โอกาสเขานะคะ การตัดสินใจขึ้นอยู่กับหัวใจขึ้นอยู่กับความรู้สึกของ เอฟ ซี พี่เมย์ เพราะฉะนั้นตัดสินใจเลือกด้วยตัวเองค่ะ